ผมจะแบบว่าตั้งใจทำเพลง จะบอกเพื่อนๆว่าสว่านบอสตัวเนี้ยดีสุดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ใช้มาคือตัวเนี้ย ตัวนี้ดีที่สุดเลยใครชอบนะ ใครแบบขาดสว่านมือผมบอกเลยว่าสำหรับประกอบของนะ ตัวนี้คือแบบเป็นสว่านที่แบบใช้งานดีมากได้ใช้งานจริง ใช้งานง่ายสุดใช้งานจริงแล้วแบบ ถูกประเภทสุดคือประกอบตู้ประกอบเตียงประกอบทุกอย่างอันเนี้ยดีสุดจริงลองเพื่อนๆอ่ะใครบอกว่า
สปอนสปอนเซอร์เข้าได้นะคะส่งมาให้ใช้ก็ได้ค่ะ
ไม่มีหรอกแต่พูดถึงว่าคือคือมันดีกว่าสว่านมือแบบอีกแบบเยอะมากสำหรับใช้ประกอบของ เพราะว่ามันดันปุ๊บมันมันหมุนเลย แล้วก็คือดีจริง ดีจริง อันนี้คือโคตรดีเลย
วานเจ้าของบอสนะคะ
เพราะว่าตอนเนี้ย
มาเจอคลิปนี้
ประกอบของวันละสิบยี่สิบอย่างอะไรเงี้ย ประกอบของแก้เครียดพอเราทำงานเพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาประกอบของเล่น แล้วก็น้องๆมาก็สอนนู่นสอนนี่ไม่ได้เก่งนะ แต่ก็สอนเข้าไปทั่ว อืม <laughs> เครื่องมือช่างมาขายบ้างได้ เดี๋ยวไหนมีเครื่องมือช่างเอามา มาขายไม่มีคนซื้อหรอกเครื่องมือช่างขายยาก ผมเพิ่งประกอบเสร็จอันนึงก็เลยมาทักทายก่อนเดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้เจอกันแบบ คือ สีนี้เพื่อนๆบอกเหมือนคนแก่ <laughs> เพราะว่าหัวงอกคุ้งคิ้วนี่อืมอืมฟิลเตอร์นี้หลอกนะก็เจอกันแบบตัวกลมหน้ากลมกันไปก่อนนะ
จริงเหรอคะ
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะน่าจะบวมขึ้นพอเราพีเคสิบวัน
นี่ ขนาดใส่ฟิลเตอร์แบบหน้าเรียวด้วยนะคะทุกคนเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ใส่ฟิลเตอร์หน้าเรียวแล้วนะคะ
ยังไม่เลี้ยว <laughs> อื ม คิดถึงทุกคนจริงนะครับผม สีนี้สวยแต่ว่าคืออาจจะดูหน้าแก่ขึ้นหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร
สวยสิเนี่ย
เออคิดถึงทุกคนคิดถึงมาก เดี๋ยวเจอกันวันที่แปดมีขายของก็จะได้เปิดเพลงด้วยเนี่ยเห็นไหมเครื่องบินสามดีอยู่บนตู้เย็น ตอนนี้น้องๆฝึกบินเครื่องบินในซิมกันตลกดีเออ คิดถึงครับคิดถึงทุกคนครับ คิดถึงโคตรๆเลยครับพรุ่งนี้ปล่อยเพลงแล้วก็เป็นช่วงบ่ายจริงก็ถ้าทีมงานแบบจัดอะไรทำเสร็จทุกอย่างก็ได้ปล่อยช่วงหลังบ่ายจริงๆก็เดี๋ยวมาเจอกัน
ปล่อยเพลงค่ะ
ปล่อยเพลงสนุกๆแล้วก็ไลฟ์เล่นด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เจอกันใหม่ เดี๋ยวผมประกอบของนู่นนี่ต่อเอาไว้ห้องให้น้องๆ เพราะเดี๋ยวจะแบบ ให้มารวมไลฟ์พร้อมๆกัน อยู่เป็นห้องๆ
เจอกันในไลฟ์ tomorrow tomorrow อ่า
เอ้ยเปล่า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 
music video
เปล่า
이지 티사 루짜탑.
เปล่าเปล่า อ๋อ เปล่า
What is me?
อ่า tomorrow เปล่า
Guys, double point. Jackie! Rare, welcome.
แชร์แชร์ยอน
Welcome my team, Rare.
น่ะ
네 ครับผม
tomorrow
tomorrow ตื่นเต้นไหมคะ
พีเค ตื่นเต้นค่ะ
What time คะ
I don't know.
โอ้
Rare!
รู้ค่ะคุณกิ่งรู้
Today คุงคิง
Rare, thank you. 가자, J team, everyone.
morning คุงคิง
J team, 가자, let's go, please.
uh one very good
Everyone, we can do that, guys.
because tomorrow five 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 five
Please, if we have a booster, guys, drop the booster, guys. thirty seconds, drop the booster. We gonna try best.
And you finish it to เร็วค่ะ
ปล่อยย้อนหลังได้เลย
Everybody try to best,
เอ็ม วี
ค่ะพี่สุบินเยอะๆเลยนะคะ
guys.
พี่ตูบิน
Teamwork, teamwork, guys. Teamwork, teamwork, teamwork.
ใช่
บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่ตูบินลงคลิปเยอะกว่าพวกเราอ่ะ
Vamos, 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 vamos.
ไหนอยู่กับใครบ้าง
พี่สุ มีชาเย็นแล้วก็เจอะไรไม่รู้สี่คนสี่
Vamos!
สวยไหม
จอ ชาเย็น
พี่ชาลี
เย็นคิดถึงใจจะขาด
พี่ชาลี
Vamos, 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 vamos.
คิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงมากคิดถึงมากมาก
ตอนนี้อ้วนตุ๊บใช่ปะ
Okay, snipe, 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 snipe.
ไอ้ อ้วนตุ้น because because you อ่ะ
We can snipe her. We can snipe.
ใช่ไม่ใช่
จริงๆวันนั้นน้ำหนักแอบแต่หกสิบได้กลับมา
Everyone.
ว้าย
หกสามแล้วเนี่ย
ตอนนี้เกาหลีทำไม
because
Wow.
ชาเย็นค่ะ
เนี่ยก็วันวันมา because หมูกระทะ
ชาเย็นบอกว่า ตอนนี้เกาหลีทำไมชาเย็นคะ
ทำไมชา
ตอนนี้
Can I use
เย็นคะจร
เนี่ยตอนนู้นเนี่ยกินเข้าไปิ
booster glove?
งๆ
อ่ะ
Yeah, drop the booster right now.
ซินซินยูคัมอ่ะ
Drop it. Drop it.
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ถ้าปล่อยเพลงแล้ว ถ้าปล่อยเพลงก่อนสองทุ่ม เจอกันช่วงประมาณสองทุ่ม พี่แน็กพีเคห้องพี่แน็กไหมคะ ใช่ค่ะคุณพี่น้อง ชาเย็นบอกระวังเลือดกำเดาไหล แพ้ทำอะไรไม่รู้อ่ะ ต้องหานวมก่อนสิใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวรีบหานวม จินนี่เที่ยวไทย festival เห็นสวยมาก นอนสรุปไปแล้วมั้งจะกดไปหาจินนี่ จินนี่ไม่เจอหกอันพอแล้วนวมนี้ พี่ตัวเล็กบอกพอ พอแล้วนวมสรุปสองทุ่มถ้าปล่อยเพลงก่อนสองทุ่มก็อาจจะวันหนึ่งหนึ่งก็อาจจะ พี เค ช่วงประมาณสองทุ่มไงพี่พี่พี่จะได้แบบยังไม่ง่วง ไปแล้วนะคะ